สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับพวกเรา
หล่อเกิน
หล่อเกินเฮ วันนี้พวกเราก็มาอยู่ที่น้ำคลองบ้านอาจเรา วันนี้พวกเราก็จะมีเกมมาเล่น ชื่อเกมว่า ขี้โคลนหลังแตกครับ ได้อยู่นะ ไปรับชมมาเลย
กติกาจะเป็นยังไงไปฟังน้องสิริกันครับ
กติกาของเกมลูกโคลนหลังแตก หนึ่ง ผู้เล่นยืนล้อมรอบกันเป็นวงกลม สอง ผู้เล่นโอน้อยออกกัน สาม ใครไม่เหมือนคนอื่นวิ่งมาหยิบโคลนพร้อมกับพูดหยุดเพื่อให้คนที่เหลือหยุดวิ่ง สี่ คนที่เหลือให้วิ่งไปให้ไกลที่หยุดเมื่อได้ยินคำว่าหยุดให้หยุดวิ่ง ห้า คนที่หยิบลูกโคลนเลือกปาหลังผู้เล่นที่เหลือคนใดคนหนึ่งได้เลย หก ใครได้ปาเยอะที่สุดคนนั้นโดนบทลงโทษหลังแตก
โอเคครับ เมื่อกี้เราก็ไปฟัง กติกาจากสิริคนสวยมาแล้ว เรามาเริ่มเล่นเกมกัน Let's go
มา โอ้น้อยออก หยุดหยุดหยุดสัตว์หยุด หยุด อยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะ ใครสุดนะครับใครสุด อันหลังอันหลังครับอันหลังอันหน้าไปครับอันหน้าไป อันหน้าไป
โอเคครับ ก็มาพบกับตาที่สอง
โอ้น้อยออก หยุดหยุดหยุด หยุด หยุดหยุด หันไปหันไป หันไปหันไป เออเป็นตรงกลางนะครับ หันไปครับหันไปหันไป หัน
ก็มาพบกับตาที่สาม
โอ้น้อยออก
หยุด โอ้ เอานะหนึ่งสองสาม อย่าอ้วกอย่าอ้วก โอเคครับ ก็มาพบกับตาที่สี่ มา
โอ้น้อยออก
ซับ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 เลยซับเลย โอ้โห โอเคครับ ก็มาพบกับตาที่ห้า มา
โอ้น้อยออก หยุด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  ไกลสุดนะครับไกลสุด เมื่อกี้มันปาผมเนี่ย แม่นครับแม่น
โอเคครับ ก็มาพบกับตาที่หก มา
โอ้น้อยออกว้าหยุด
โอ้น้อย ไม่กล้าว่าแล้ว
ในเกมในเกมนะ
โอเคครับ ก็มาพบกับตาสุดท้ายตาที่เจ็ดครับ
โอ้ยออก
กลับมากลับมาครับกลับมา
โอ้น้อยออก
โอ้น้อย
ไม่ใช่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  ไม่ใช่ โอ้น้อยออก
หยุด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  ขอดูครับ อืม พี่โจ นี่ยันเลย ยัน ยัน ไม่โดนครับไม่โดน โอเคครับเกมพวกเราก็จบกันไปแล้วครับ มาถึงช่วง สรุปเกมครับว่าใครได้กี่คะแนนครับ เต้
ได้หนึ่งครับ
เกม
สามครับ
อิดครับได้หนึ่งครับ <laughs> บอส สองครับเฮ้ย
ผมมากสุดครับเย้
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
เย้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ
มากสุดเป็นคนโดนครับ
มามาสุดเป็นคนตกปลาครับ
เมธมากสุดเป็นคนตกปลาครับ
ผมผมให้เวลาสามวินะ เวลาวิ่งสามวิ
เดี๋ยว ที่ที่นัดกันไม่ใช่แบบนี้เนี่ย
ไม่ครับ
ไม่ไม่ไม่เราคุย
สคริปต์สคริปต์นี่ครับสคริปต์สคริปต์ก็เขียนไว้เมื่อกี้
สิริมันบอกไว้แล้ว
เออสิริบอกไว้แล้วโอเคครับก็ไปรับจุม ไอเกมโดนปลาหลังครับ
มันสมควรโดนครับ
ผมเยอะสุดผมชนะไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยอุปาก นู่มันเหนียวจังเว้ย โอ้มาไม่ไม่ถูกกันแน่
ครับ ผมก็คนที่สองครับ ปลาไอเกม มันขี้โกงเมื่อกี้ในเกม เอานะ เกมอยู่หนึ่งๆนะ อยู่หนึ่งๆนะ เล็งครับเล็ง เอ้
โอ้ยฉันแม่
ย
โอ้ย ได้แรงอีก
กูไม่รู้กูง่วง และนี่ครับคุณนานพวกขี้โกง ไปดูกันครับ
โกงตอนไหนวะ
ขี้โกงมันขี้โกงไอเกมขี้โกง โอเคครับก็จบไปแล้วสำหรับเกมลูกโคลนหรรษาปาพี่หลังแตก ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด
แชร์
กด
ติดตามพวกเราหล่อเคินด้วยนะครับ
เอ้
เอ้ย
รับกันนะครับรับชมคลิปใหม่ๆนะครับโอเค